มาได้เกมแล้วมื้อนี้ เอา มันเป็นการกระโดดที่สูง จากที่สูงลงที่ต่ำ เอาเบาๆ มื้อนี้ เพราะว่ามันฮ้อน พ่อบ่อยากกวนหมู่เจ้าหลาย เอา พ่อสิเอานี่ไปวางหั่นเด้อ แล้วมึงกระโดดไปเด้อ พ่อสิแบ่งเป็นสองเสื่อง แล้วก็อย่าญาดกันเด้อ หมายความว่าให้เป็นระเบียบมื้อนี้ เอาแบบน่ารักน่ารักเด้อ เอา ก่อนทำการแสดง แต่ว่ามันหวาดเสียว ถ้าหมาบางตัวนี่มันโดดแล้วปานนี้หัวมันดึงดังดึงดัง เอา ก่อนทำการแสดง สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน เก่งมาก โอ้ย เดี๋ยวทองแดงอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ได้กินอยู่ คอยนะลูก คอย คอย ทางการแดง สวัสดีก่อน เก่งมาก มันสิได้แท็กทีมมาโม่ดิ เพราะว่ามันสั่นแฮง เดี๋ยว ทองแดง เดี๋ยว แท็กทีมก่อน แท็กทีมก่อนไป แท็กทีมได้ไหม แท็กทีมเก่งมาก <laughs> เดี๋ยวพ่อจะปล่อยม้า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง คอยนะลูก คอย คอยดำก่อน แท็กทีมก่อน อะไร แท็กทีมเก่งมาก โอ้ เสียบพร้อมนะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวมันแท้ว่ะดิ เอา ก่อนจะปล่อยโชว์หอมแก้ม เก่งมาก เอาไปอีกหน่อยหนึ่ง โอ้ เดี๋ยว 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 เอาให้ผู้ชมเห็น เอาหอมแก้ม เก่งมาก โอ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่ง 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 เอา เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว เอาขาลง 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 เอาขาลงก่อน เอา อย่าเพิ่งนะ คอย คอย <laughs> โอ้ นักแสดงจะเป็นดีครับมื้อนี้ ให้ความร่วมมือดีแฮง ของพังบ่เป็นหยังเด้อ พ่อสิซื้อใหม่อยู่แล้ว มันเป็นอาชีพพ่อแล้วแหละ แต่พ่อสิซื้อใหม่ ให้ถืกใจท่านผู้ชมเด้อ ฟังเสียงพ่อนับเด้อ นี่เด้อ นี่ นี่ ปล่อยเลยบ่ครับ เอาเลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม ไป ไปครับ ไป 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 เบิ่งบอกเด้อ เดี๋ยวสิปล่อยคลิปเลย เอา ดีใจ เดี๋ยว เอา ดีใจกระโดดจุด เออ สวัสดีก็เอา ไป เบิ่งเอาเด้อครับ เอฟซี จะเป็นผู้ใดชนะแพ้